สวัสดีครับผม Nezumi Elze ฮีโร่หนูที่เท่สุดในบ้าน Pixela Legends วันนี้ก็เราจะมาตามติดชีวิตเอลเซ่หนึ่งวันว่า Vtuber ทำอะไรกันบ้าง อันนี้อาจจะไม่เหมือนกับ Vtuber คนอื่น อันนี้อาจจะเป็นแบบว่าหนึ่งวันของเอลเซ่แล้วกันนะครับผมว่าเอลเซ่ทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
Morning ฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะผม วันนี้เป็น วันทำงานอีกหนึ่งวันฮะ ผมเช็คงานเรียบร้อย ไม่มีใครทำงานอะไร เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันฮะ Let's go.
อันนี้จะเป็นมื้อเช้าของเอลเซ่นะครับ แกงเขียวหวานขนมจีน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 ที่คุณแม่ทำนั่นเอง อันนี้นะคะก่อนเริ่มต้นวันใหม่เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยกาแฟนะครับผมสำหรับกาแฟเอลเซ่จะสลับกันแบบว่าบางทีก็ชงเอง บางทีก็ซื้อบางทีก็นู่นนี่นั่นแล้วแต่อารมณ์นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้ร้านเจ้าประจำที่เอลเซ่ชอบกินนั่นเอง วันนี้มี mood อยากกินกาแฟชงนะคะแล้วก็มีครัวซองด้วยมินิครัวซองอันเล็กนะครับผมอันนี้ก็ชอบกินเหมือนกันหลังกินข้าวแล้วก็ต้องกินขนมหวานอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นแบบครัวซอง ครัวซอง <laughs> เติมพลังก่อนทำงานนั่นเองนะครับผมใช่ ก็ถึงเวลาทำงานแล้วนะคะผมเอลเซ่ก็จะมาดูว่าวันนี้มีงานอะไรที่ต้องอัดหรือเปล่า หรือว่าของขวัญเมมที่ต้องทำหรือว่าจะต้องเตรียมตัวไลฟ์อะไรยังไงบ้าง อย่างเช่นวันนี้ก็เป็นการ collab กับอลินนะคะผมเป็นการเล่นเกมนั่นเองโหลดเกมเข้าไปลองเล่นสักแป๊บหนึ่งนะคะได้รู้ว่าเกมมันเล่นยังไงบ้างเอาแบบคร่าวๆพอ นะฮะผมแล้วก็เตรียมทำนู่นทำนี่หลายอย่างมากที่บอกไม่ได้ <laughs> หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะผมก็จะเป็นวันวันหนึ่งของ Vtuber นั่นเองนะคะผมใช่ หรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีงานที่ต้องอัดเอลเซ่ก็จะ พยายามซ้อมกีตาร์หรือว่าฝึกร้องเพลงไปในช่วงนี้นะคะผมเป็นช่วงเวลาที่ก่อนจะไลฟ์นั่นเอง ใช่ใช่ใช่ อย่างวันนี้ก็จะไปอัดเพลงให้เป็นของขวัญmembership นะคะผมก็เตรียม instrumental ไว้ก่อน แล้วก็ลองร้องไปคร่าวๆก่อนว่ามีตรงไหนที่ติดตรงไหนที่จำเป็นต้องมีคอรัสหรือว่าอะไรแบบนี้ หรือว่าเนื้อเพลงแบบว่าถ้าสมมติว่าร้องเพลงแบบว่าภาษาอื่นก็ต้องเตรียมเนื้อเพลงไว้ก่อน อันนี้ร้องคร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาอัดอีกทีกันหลังไลฟ์นะคะผมให้เป็นตอนกลางคืนที่บรรยากาศรอบข้างค่อนข้างเงียบกว่านี้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นการเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนนะคะผม อันนี้เราก็จะมาอวดของบนโต๊ะกันนะคะผมอันนี้ก็จะเป็นน้องกล้วยนะฮะน้องกล้วย <laughs> ที่ได้จากงานหนังสือนะฮะผมใช่เป็นน้องกล้วยที่น่ารักมากเลยนะฮะผมยังไม่เคยอวดที่ไหนเลยเอามาอวดที่นี่ที่แรกนะฮะผมอุปกรณ์บนโต๊ะ VTuber นะฮะผมอุปกรณ์ที่ต้องมีนะฮะผม <laughs> อย่างแรกก็คือเป็นยาพ่นคอนะคะผมยี่ห้อยอดนิยมเพราะว่าเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยมันคอแห้งมากฮะต่อให้เราจะจิบน้ำหรือว่ายังไงมันก็คอแห้งอันนี้ก็ทำให้มันชุ่มคอขึ้นนะครับต่อมาเป็นยาดมนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ไหมแต่เอลเซ่ใช้เพราะว่าแบบว่าบางทีเราทำอะไรที่มันแบบว่าทำอะไรสักอย่างแล้วไมเกรนจะขึ้นก็ดมให้มันสดชื่นอะไรอย่างงี้นะครับต่อมาก็จะเป็นอันที่บีบๆนะครับผมเป็นบีบๆมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการบริหารมืออะไรเงี้ยแบบว่าเอลเซ่เป็นคนที่สมาธิสั้นนะครับผมเวลาพูดไปทำอะไรไปก็แบบว่าบีบมือไปด้วยให้รู้สึกว่ามือมีอะไรทำนั่นเอง ก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะเอลเซ่นะครับผมประมาณนี้อย่างอื่นก็บนโต๊ะก็มีแบบพวกน้ำพวกกาแฟอะไรก็ธรรมดาทั่วไปแต่ว่าอันนี้ดูเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับผมอันที่จะเอามาอวดอันต่อไปก็คือน้องคาปิบาร่า น้องน่ารักมากเลยดูสิดูสิน่ารักนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ประจำอยู่ในห้องทำงานของที่อวดก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมเดี๋ยวว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะต้องไปไลฟ์แล้วนะฮะผมก็รอเจอกันในไลฟ์นะฮะผมเวลาปกติที่ไลฟ์ก็จะแบบว่านัดล่วงหน้ากันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะผมก่อนเวลาไลฟ์เพื่อมาแบบว่า set stream ด้วยกันแล้วก็มาคุยกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรหรือว่ามีอะไรที่ต้องดูเป็นพิเศษไหมนู่นนั่นนี่นะครับผมก็จะเป็นการเตรียมตัวก่อนไปไลฟ์นะฮะเจอกันในไลฟ์นะครับผมเย้ ไลฟ์วันนี้
<laughs> โอ้ย
<laughs> อย่าพูด เกิน เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาไม่เป็นไร
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ มันน้ำมันอัดลมไปแล้วนะ
ไม่ไหวน้ำมันอัดลมค่ะ <laughs> เขาก็รู้ว่าเราอัดวันไหนนะทุกคนอันนี้มันคือวันที่เล่นเกมกับอลิน แล้วก็ต่อด้วยเอเปกซะหน่อย
เศร้าอ่ะ เป็นเจ้าสาวไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเป็นได้เราเป็นเจ้าสาวได้อยู่แล้ว
เราจะแต่งงานกันจริงใช่ปะ
ไม่ฉันไม่แต่งฉัน
ทำไมอ่ะ
มีคนที่ฉันรักอยู่แล้วฉันจะไม่นอกใจ
เป็นเมียน้อยก็ได้ ได้ปะ เป็นเมียน้อยเมียน้อย
ไม่ได้ต้องเป็น เมียเยอะเมียเยอะน้อยไม่ดีน้อยไม่ดี
มุกอะไรอยู่นะ มุกอะไร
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 ทำอะไรทำอะไร
เออทำอะไร
ฮะอันนี้ก็เป็นเวลาหลังไลฟ์เสร็จแล้วนะแล้วก็เป็นหลังเล่นเกมกับอารินนะฮะตอนนี้เป็นเวลาดึกดื่นแล้วนะคะผมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม VTuber ส่วนใหญ่ถึงนอนดึกนอนเช้ากันเพราะว่าเวลาเริ่มต้นวันของเรามันคือแบบว่าประมาณบ่ายไปแล้วนะคะเพราะว่ากว่าจะไลฟ์เนี่ยบางทีก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็คือเหมือนทำงานตอนกลางคืนกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จทำธุระบางทีก็ ทำงานต่ออัดงานต่อก็มีเพราะว่าช่วงกลางคืนมันเหมาะกับการอัดงานเพราะว่ามันเงียบแล้วก็อากาศดีด้วยฮะผม แบบว่าเหมือนมีสมาธิอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เลยทำงานตอนกลางคืนกัน แล้วก็เหมือนว่าตื่นมาก็ประมาณแบบบ่ายๆอะไรเงี้ยฮะ ใช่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 แล้วก็วันวันหนึ่งของเอลเซ่ก็มีประมาณนี้แหละครับผม <laughs> จริงๆดูเหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรไหม VTuber แต่จริงๆก็มีอะไรทำเยอะเหมือนกันนะครับผมงานข้างหลังหลังจากไลฟ์แล้วก็มีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะแยะเลยครับผมมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะที่แบบว่าพูดไม่ได้อะนะอะอืมอะอืม <laughs> นั่นแหละครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งวันของเอลเซ่เดี๋ยวเอลเซ่ก็จะไปนอนแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาดึกดื่นจริงๆนะครับผมก็ฝันดีล่วงหน้าทุกคนเลยนะครับผม บ๊ายบายฝันดีครับ